สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็จะมาพูดถึงเรื่องสึนามิ สึนามิเป็นภาษาญี่ปุ่นมาจากคำว่าซึที่แปลว่าท่าเรือ และนามิที่แปลว่าคลื่น เมื่อรวมกันจึงหมายถึงคลื่นที่ซัดเข้าสู่ท่าเรือนะครับผม สาเหตุที่ทำให้เกิดคลื่นสึนามินะครับผม สึนามิเกิดจากการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง หรือการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก จนทำให้เกิดคลื่นขนาดยักษ์พัดเข้าสู่ชายฝั่ง แรงดันของคลื่นมีขนาดมหึมา ด้วยความสูงของคลื่นสึนามิที่สูงได้เท่ากับตึก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ชั้น นอกจากสาเหตุข้างต้นแล้ว สึนามิยังเกิดขึ้นได้จากอุกกาบาตตกลงทะเล ดินถล่มใต้ทะเล ภูเขาไฟปะทุใต้ทะเล และแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ในแนวดิ่งใต้ทะเลครับผม ต่อมาครับผม ผลกระทบจากสึนามิ ผลกระทบหลังจากเหตุการณ์สึนามิจบลงนั้นสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือด้านสิ่งแวดล้อม หนึ่ง จะทำให้แผ่นเปลือกโลกขยับและค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์คลาดเคลื่อนไป สอง ส่งผลให้สภาพพื้นที่ชายฝั่งทะเลเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สาม ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ เช่นสัตว์น้ำบางประเภทที่เปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะครับผม และต่อมาคือผลกระทบด้านสังคม หนึ่ง สูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เช่นบ้านเรือนเสียหาย ระบบสาธารณูปโภคถูกทำลาย สอง กระทบต่อการประกอบอาชีพของประชาชน เช่นการทำประมง การค้าขายบริเวณชายหาด หรือธุรกิจพักริมทะเล สาม ส่งผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยว ทำให้นักท่องเที่ยวลดลงครับ ต่อมาคือวิธีการรับมืออย่างปลอดภัย วิธีเตรียมตัวเบื้องต้น หนึ่ง รู้จักสัญญาณเตือนการเกิดสึนามิ เช่นระดับน้ำบริเวณชายฝั่งเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างรวดเร็ว เสียงดังผิดปกติจากใต้ทะเลหรือเสียงแผ่นดินแยกตัว สอง ฝึกตัวเองให้คุ้นชินกับระบบเตือนภัยของรัฐบาลและติดตามการเตือนภัยต่างๆ ผ่านช่องทางต่างๆ สาม ร่างแผนที่สำหรับอพยพในกรณีฉุกเฉิน แผนที่สำหรับอพยพนี้ควรมีเส้นทางที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางจากบ้านที่ทำงานโรงเรียนหรือสถานที่อื่นๆที่คนในครอบครัวมักจะไป สี่ เตรียมแผนที่สำหรับอพยพให้พร้อมและซ้อมหากมีโอกาส การเตรียมตัวเช่นนี้จะทำให้สามารถเคลื่อนย้ายไปยังศูนย์อพยพและศูนย์พักพิงได้อย่างปลอดภัย ต่อมาคือวิธีปฏิบัติตัวระหว่างเกิดสึนามิ หากเกิดแผ่นดินไหวขึ้นขณะอยู่ในพื้นที่ประสบภัย ควรหมอบกับพื้น ป้องกันบริเวณศีรษะและคอของตนไม่ให้ถูกกระแทกกระทบกระเทือน และยึดอะไรก็ได้ที่มั่นคงไว้ให้ดี คอยฟังประกาศต่างๆจากทางการและสังเกตสัญญาณเตือนภัยธรรมชาติตลอดเวลา หากพบว่าสถานการณ์ไม่ปกติควรอพยพทันที ไม่จำเป็นต้องรอคำสั่งจากรัฐบาลหรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ไม่ควรอพยพไปไกลเกินความจำเป็น ผู้คนมักจะเข้าใจผิดว่าควรอพยพไปไกลเมื่อเกิดภัยสึนามิ ทว่าจริงๆแล้วการอพยพนั้นไม่จำเป็นต้องไปที่ไหนไกล เพียงหาสถานที่ที่ปลอดภัยใกล้ๆก็พอแล้ว อยู่ภายในพื้นที่ปลอดภัยจนกว่าทางการจะประกาศว่าสถานการณ์คลี่คลายอย่างไรก็ดี คลื่นลูกแรกที่ซัดเข้ามาไม่ใช่คลื่นลูกสุดท้าย หรือคลื่นที่รุนแรงที่สุด และอันตรายจากคลื่นที่ซัดสูงขึ้นอาจกินเวลาหลายชั่วโมงหรือหลายวัน วิธีวิธีปฏิบัติตัวหลังจากเกิดสึนามิ หลีกเลี่ยงบริเวณที่ได้รับความเสียหายรุนแรงน้ำท่วมหรือมีสายไฟขาด รอฟังประกาศเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์และหาวิธีไปยังศูนย์พักพิงและศูนย์อพยพ ติดต่อครอบครัวด้วยการส่งข้อความแทน เพราะเสาสัญญาณโทรศัพท์อาจขัดข้องอยู่ และพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ